เรียนรู้เรื่องราวหลากหลาย จะต้องร้องให้ดังทั้งใจ
เฮ้ย ผมเองบลิปปี้ ดูสิว่านี่อะไร ว้าว นี่คือรถเลื่อนหิมะ รถคันนี้ของเพื่อนผม แมกนัสกับฮันส์ <laughs> วันนี้เรามาทำความรู้จักกับรถเลื่อนหิมะกันนะครับ เย้ เฮ้ย ผมลืมถามไป รถเลื่อนหิมะคันนี้มีสีอะไรบ้าง ใช่ ผมเห็นมีสีแดง สีดำ สีขาว แล้วก็ เฮ้ย ดูข้างล่างสิ มีสีเงินด้วยอ่ะ <laughs> เฮ้ย ดูตรงนี้สิ ว้าว ดูต้นไม้สิ ต้นไม้สีอะไรเนี่ย เหมือนจะเห็นสีเขียวครับ สีน้ำตาล แล้วก็อะไรอีกเนี่ย อ๋อใช่ หิมะสีขาวไง <laughs> ไปกันเถอะ <laughs> ชอบเล่นกองหิมะนี่จังเลย <laughs> พูดแต่ว่าเย็นเฉียบเลยอ่ะ <laughs> วู้ฮู้ เย้ เย้โอ้ว้าว รถเลื่อนหิมะนี่ทรงพลังมาก รู้ไหมรถเลื่อนหิมะใช้พลังจากไหน ใช่ เครื่องยนต์ไง ว้าว ดูข้างในสิ เหมือนจะมี เอ่อโอ้โหดูเหมือนว่าจะมีถังน้ำมันเครื่องด้วย ว้าว ช่วยทำให้เครื่องไหลลื่น เอ่อ ไหนดูสิ โอ้โห มีล้อตุนกำลัง มีฟันเฟือง โอ้โห เออแล้ว โอ้ โอ้เออดูนี่สิครับ นี่คือโช้คหน้า มีไว้กันกระเทือนของรถเลื่อนหิมะไง ว้าว ดูข้างล่างนี่สิ รถเลื่อนหิมะนี้มีขาสกีสองอันด้วย ข้างนี้หนึ่งอัน ข้างนั้นอีกอัน มันอยู่ข้างหน้าช่วยในการเลี้ยวของรถไปดูอีกด้านหนึ่งกัน ว้าว อุปกรณ์เครื่องยนต์อื่นๆครับ ว้าว ข้างในมีท่อไอเสียซะด้วยนะ ห้ามแตะมันเด็ดขาดเลย มันร้อนจี๋เลย เรามีท่อไอดี ข้างล่างนั่นเป็นเครื่องยนต์ครับ ว้าว เครื่องเล็กนิดเดียว แต่ทรงพลังมากเลย ใส่รวมกันไว้ตอนหน้าของรถเลื่อนหิมะ ไปดูท้ายรถกัน ว้าว รถเลื่อนหิมะคันนี้ใช้ตีนตะขาบ เห็นปุ่มใหญ่ๆที่โผล่มานี่ไหมครับ ว้าว มันช่วยยึดเกาะหิมะไม่ให้ลื่นไถลไป เหมือนดอกยางของล้อรถยนต์ไงล่ะครับ แต่รถเลื่อนหิมะไม่มีล้อหรือยาง <laughs> โอ้ ดูทางโน้นดีกว่า โอเค นี่คือแผงควบคุมของรถ ตรงนี้มีเอาไว้บอกความเร็ว อุณหภูมิของรถด้วย โอ้ ดูเจ้านี่สิครับ กุญแจนี่นะ รู้แล้วว่านี่เอาไว้ใช้ทำอะไร เพราะเสียบกุญแจแล้ว เราก็ไขมันเพื่อทำการสตาร์ท เจ้ารถเลื่อนหิมะคันนี้ แต่ต่างจากรถยนต์ที่ไขกุญแจเฉยๆ เราต้องดึง เจ้านี่ อ่ะ ดูนี่นะ เย้ มาใกล้ๆสิ เพื่อความปลอดภัยเราต้องห้ามล้อไว้ และตอนนี้เราพร้อมแล้ว มาเร่งเครื่องกัน ไปกันเลย ว้าว ขี่สนุกมากเลยล่ะครับ เจ้ารถเลื่อนหิมะคันนี้ โอ้จริงนะ คุณต้องชอบฤดูนี้แน่เลยใช่ไหมล่ะครับ เนอะเจ๋งสุดๆไปเลย เรื่องสนุกๆที่ทำในฤดูใบไม้ผลิ ฤดูร้อน ฤดูใบไม้ร่วง และฤดูหนาว ใช่ ไปกันเลย ว้าว ดูนี่สิ ดูสิว่าเราเจออะไร ใช่ เราเจอแม่น้ำไง ว้าว ขี่รถเลื่อนหิมะสำรวจนี่สนุกดีจริงๆเลย มาเจอแม่น้ำนี้ด้วย โอ้ รู้หรือเปล่า สัตว์อะไรอาศัยอยู่ตามแม่น้ำ ใช่ ก็พวกปลาไงครับ ว้าว ตอนนี้ผมไม่อยากเป็นปลาที่ว่ายในแม่น้ำนี้แน่ๆแล้วครับ ดูแล้วน้ำเย็นเฉียบเลย <laughs> ว้าว ว้าว ดูรถคันสีเหลืองนี่สิ ว้าว เห็นอะไรแปลกตาบ้างไหม ใช่ ไปดูกัน เหมือนกับที่รถเลื่อนหิมะใช้ตีนตะขาบเลย ใช่ มันไม่ได้ใช้ล้อกับยางครับ ใช่ รถคันนี้ใช้ตีนตะขาบเหมือนกัน ไม่ได้ใช้ล้อกับยางเหมือนรถเลื่อนหิมะเลย ฮ่าฮ่าฮ่า ว้าว สนุกจังเลย ขี่รถเลื่อนหิมะที่ Leavenworth Snowmobile Tour ที่ Mountain Spring Lodge ในเบลน วอชิงตัน ว้าว ชอบขี่รถเลื่อนหิมะไหมล่ะ ใช่ ผมก็ชอบนะ เอาละ ต้องปิดรายการแล้ว แต่ถ้าอยากดูรายการมากกว่านี้ที่ต้องทำ ก็แค่ค้นหาชื่อผม มาสะกดชื่อผมพร้อมกันนะ B L I P P I Blippi เก่งมาก บ๊ายบาย